เมื่อวานนี้บอกว่ารถมันโอ้ยขับไม่ได้นะคะ ตอนนี้ขับได้แล้วจ้ะทุกคนไปกันค่ะเดี๋ยวจะพาไป วันนี้มีแดดนะคะ ส่วนน้องเอลล่าก็หลับไปแล้วแหละ ได้เวลานอนของเขานะคะ
Sikkert det er
เดี๋ยวเราจะพาไปดู
Det er sikkert det er riktig det her eller
จะพูดสวนทำไมก็ไม่รู้เนาะ มันเป็นแบบธรรมชาติจริงๆเรียวจริงๆ คนก็ทำคลิปอยู่นะคะ อีกคนข้างๆก็พูดจริงจัง สวยเนาะ แต่ว่ามันก็มีแสงแดดนิดๆนะคะ ฝั่งนี้คือมันสูงเนาะ มันอยู่บนภูเขา มันก็จะมีหิมะ แต่บ้านนี้ละลายหมดแล้วจ้า นี่นะคะ ถนนทางมา โอ้ยเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันตรงลงรถเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้น้องเอ็ดและคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะคะ พาเพื่อนๆมาดูเขาทำหิมะกันค่ะ ทำหิมะเทียมนะคะ มันหนาวอยู่นะคะทุกคน เมื่อเช้าอ่ะ เปิดประตูมานะคะ ติดลบเก้าค่ะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว แต่ว่าไม่มีหิมะนะคะ วันนี้มีแดดนะ โอ้คุณพ่อเขาเดินลงไปไกลแล้วทางมันก็จะสูงสูงลงไปงั้นนะ ที่เรายืนอยู่สูงมันชันเนาะ ถ้าเกิดมันมีหิมะมันเป็นน้ำแข็งนี่ค่ะลื่นดีขนาดเด้อ เราจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ เขาทำหิมะเทียมกัน หิมะมันยังไม่มานะคะ เดี๋ยวน่าจะประมาณอีกสักสองอาทิตย์แหละ ตรงนี้จะเยอะมากแล้วก็ข้างล่างนะคะเนี่ยมันเป็นถนนเนี่ย เราก็จะเอาไม้มาเล่นสกีกันโอ้ยเขาทำข้างบนน่ะทำให้เด็กน้อยเขามาเล่นไอสกีนะคะ เราก็เรียกไม่ถูกอ่ะ เขาเขาเรียกอะไรสลาชลาลมเออ แบบว่าขึ้นไปแบบที่สูงๆ แล้วก็สไลด์ลงมานะ เด็กเขาทำกันนะคะอู้อันนี้มันเป็นเส้นทางเดินทัวร์ ถ้าเกิดมีหิมะมานะคะ เยอะๆเนี่ย ตรงทางตรงนี้นะคะ ก็ ก็จะเห็นทุกคนเขามาเล่นสกีกันขาวโพลนไปหมดค่ะ ส่วนก็เป็นเด็กๆนะคะ <laughs> ใส่ชุดน่ารักเชียว หนาว หนาวมือ มันเป็นน้ำแข็งนะเนี่ย เออเดี๋ยวจะให้ดู <laughs> เป็นลวดลายอย่างสวยงามเลยทุกคน ไอโย <laughs> น้ำแข็งจริงๆ <laughs> โอ้ย โอ้ดูค่ะ นี่ ไม่ใช่กระจกนะทุกคน มันเป็นน้ำแข็ง เสียงได้ยินเสียงไหมคะโอ้ เสียงเขาทำ หิมะเทียมกันค่ะ ที่เล่นที่เล่นสกีเดี๋ยวเดี๋ยวตัดตัดตัดไปตรงนี้ก่อนนะคะจะพาไปดูน้ำ ว่ามันหนาวหนาวมากเลยน้ำก็เลยกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ สวยงามเนาะ เย็นเย็นมาก น้ำก็ยังไหลอยู่นะคะ นี่นะคะสนามที่เขาเล่นชลาลมหรือก็เล่นสกีกันค่ะทุกคนเขากำลังทำหิมะเทียมกันค่ะเห็นไหมคะพ่นเลยค่ะโอ้ย หิมะไม่เพียงพอแล้วก็เขาจะทำให้เด็กๆเขามาเล่นกันนะคะเขาก็เลยต้อง ใช้ตัวช่วยค่ะ ก็จะมีเครื่องทำเนาะ ถ้าเกิดว่าหิมะมาเต็มหมด เด็ก เด็กเต็มเลยนะคะนู่นนู่นนู่นมันสูงมากทุกคนเขาก็จะ เล่นมาเลยข้างบนข้างบนนู้นเป็นมันเป็นภูเขานะมองไปวิวฝั่งนู้นอย่างงามเลยค่ะนิดเคย เคยมาขึ้นอยู่นะขึ้นไปดู มันก็สูงมากแล้วก็เขาจะมี เหมือนกระเช้านะคะมันก็ไม่เชิงกระเช้าหรอกไอ้ที่เขาเล่นสกีกันอ่ะ ก็จะขึ้นไปถ้าเกิดใครไม่เดินนะ แต่เด็กๆเขาเล่นกันสนุกมากอันนี้หิมะมันยังไม่เยอะนะคะ มันไวอยู่ถ้าเกิดว่าประมาณสักอืม เดือนหน้าหิมะมาเต็มขาวโพลนมันจะสวยงามนะคะ ให้ดูบริเวณรอบๆแล้วก็ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เขาก็จะขายกาแฟก็จะมีพวกชมรมเด็กน้อยอนุบาลทั้งโรงเรียนมัธยมนะคะเขาก็จะมารวมตัวกันมาเล่นกัน แต่ตอนนี้ไม่มีใครเลยนะคะ สวยงาม เก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆดูนะคะ สวยงามค่ะบ้านน้อยวันนี้เรามากันไม่มีใครเลยค่ะ ที่นี่เป็นของคอมมูนนะคะของคอมมูนอัสเก มีแดดแต่ว่า มันมันเริ่มจะไม่ไม่มีแดดแล้วแหละ <laughs> กำลังแบบว่าภาพสวยเลยนะคะทุกคนนี่ก็เขาจะ เหมือนห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าห้องน้ำอะไรอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าไม่มีคนเด้อเนี่ย ให้ดูเฉยๆ ไม่มีคน ถ้าเกิดว่าเขาสร้าง หิมะเยอะแล้วนะคะ เต็มหมดแล้วก็คือ ก็คงจะมีเด็กๆมาเล่นนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีใครจ้า เขากำลังทำกันอยู่นะคะ หิมะเทียม พ่นเข้าไปค่ะ น่าจะพ่นสัก ใช้ระยะเวลาอาทิตย์หนึ่งหรือเปล่า Toivo
Mm.
Jeg kjenner ikke hvor mange dager den er full.
Det er mange dager. Ser hvor lite det er.
มันไม่มี
Mange, mange dager.
มันไม่มีหิมะเลย มันต้องใช้ระยะเวลาสักพัก
Men jeg kan begynne å snø nå, var det ikke så
กว่ามัน ถ้าเกิดว่ามี หิมะตกลงมานะคะ แป๊บเดียว แต่อันเนี้ยเขา เขาทำหิมะเทียม เดี๋ยวพาเพื่อนๆขึ้นไปดู มันก็งามอยู่เด้ สูงอยู่เด้ เดี๋ยวไปตรงนี้ใกล้ๆ ไปจับดูว่ามันจะเหมือนของจริงไหมคะ ของเทียมเนี่ยน่ะ โอ้ยหนาวหนาว หนาวมือ มีกี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า มีสิบห้า มีสิบห้าเครื่องนะคะ เครื่องพ่น เครื่องพ่นใหญ่มีอยู่สามตัว แล้วก็เป็นหลอดหลอดอะ มีถนน ขับรถขึ้นไปได้นะเนี่ย เนี่ย แต่ว่าจะต้องเป็น เป็นรถเฉพาะของเขานะคะ เดี๋ยวจะพาไปใกล้ๆ โอ้ย จะเดินล้มป่ะเนี่ย มันชันเนาะ แต่พูดถึงเด็กๆทำไมเขาไม่กลัวนะ อย่างเราเราไม่เล่นนะคะ เรามาดูเฉยๆ เล่นไม่ได้ มันชันเกินไป ถ้าเกิดเล่นลงมาแล้วเราเบรกไม่เป็นเนี่ย โอ้โห อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ กลัวคอหักค่ะ <laughs> ก็ยังไม่หนาเด้ ไม่ขึ้นไปถึงสูง ไม่ขึ้นไปนะคะ ขี้เกียจ อึ๊บ ดูแค่ตรงนี้ โอ้ แข็งนะ มันเป็นน้ำแข็งอยู่เพราะว่ามันหนาว ว้า เย็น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  พ่นเข้าไปค่ะ โอ้ สวยงาม ทางฝั่งโน้นก็ แสงแดด เครื่องใหญ่มันก็จะพ่นไวหน่อยนะ อันนี้มันเครื่องน้อยๆไงเนี่ย พ่นไม่เยอะ ฉีดเหมือนฉีดน้ำอะเนาะ เป็นละอองละอองไป อันนี้คิดว่าเขาน่าจะหันหันหัวมาฝั่งนี้นะคะ ที่มันก็จะมีเนี่ยขาวๆ ไปค่ะ พอแล้วนะคะทุกคน <laughs> พาเพื่อนๆมาชม อยากจะบอกว่า มันก็สูงเห็นไหมเนี่ย นี่พื้นนะคะ ฮาเด <laughs> เห็นแล้วจะนอน เห็นแล้วจะหลับไปค่ะ เดินลงไปกัน ค่อยๆเดินเนาะ เดี๋ยวจะล้ม ดีอยู่ รองเท้าแบบมันเกาะ มันเกาะพื้นดีนะคะ ไม่งั้นนี่ลื่นลงไป ก็จะมีเด็กๆ พ่อแม่พามาเดินเที่ยวนะคะ อู้ที่นี่หนาวขนาดไหนก็มาเนาะ หนาวขนาดไหนเราก็มาค่ะ เราอยากให้เพื่อนๆดูนะคะ ดูคลิป ไปค่ะ กลับแล้วนะคะทุกคน